อยากให้มีอีเวนต์แถวใต้ป่ะ
โอ้
นู่นแหละ กระบี่กระบี่นี่คือเป็นโรงแรมอะไรดีมากเลยที่กระบี่อะอาหารทะเลโคตรอร่อย
ใช่
ขอบคุณที่พี่อ่านที่มานะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญอีกนะฮะ
Thank you นะคะขอบคุณนะคะ
ได้ครับ เนี่ยไม่พูดอะไรเลยเนี่ย
ตื่นเต้นเอ้ย ขอสมัครเป็นมัมหมี่น้องอินอย่างเป็นทางการ
ได้เลยครับถ้าสนใจนางฟ้านะฮะ
โอเคค่ะ
เจอกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อแม่
เอิ่มแป๊บนึงนะคะ
แม่เหรอ
ใหม่
กระดาษมันค่อน
ค่ะ
ใหม่
ข้างแย่พอดีรอบที่แล้วแบบว่าเตรียมเตรียมจะทรายไว้แต่ว่ามันไม่ได้ก็เลยรอบนี้ถือเคสไม่เตรียมอะไรเลย
เป็น
แต่ได้
คือซื้อใหม่หมดเลย
เออ
ใช่ค่ะ
ดีใจมากเลยเป็น
ดีใจด้วยนะฮะ
เมนเป็นพี่เกดเลย
ดีใจด้วย เขา
โอ้จริงเหรอแต่แต่คุณเป็นมัมหมี่น้องอินนะผมได้ยินนะเมื่อกี้
จริง ใช่แต่ว่าเป็นเป็น
ใช่
อยากเจอเธอ
เมนพี่เกดเลยนะแบบ
อ๋อเหรอ
บ่อยๆขอกำลังใจให้เซ็นชื่อตรงนี้แหละครับ
เราก็เพิ่งมาตามพี่เกดจากเรื่องนี้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็ขอกำลังใจตรงนี้ด้วย
แบบ แล้วก็แบบ ปกติเป็นติ่งเกาหลี
อืม
แต่ว่าเออแบบดีใจมากที่ได้แบบมาเจอพี่เกด
เขียนหน่อยได้ไหมคะว่าซันตรงนี้
ขอบคุณนะครับขอเอ็นดูจิโร่ด้วยได้ไหม
ขอบคุณ
ซัน S U N ค่ะ
ได้ขอประสานมือหน่อยได้ไหม
ได้เลย
S U N
ใช่
แล้วก็
แต่ผมเห็นรูปไปนะที่แท็กมา
ขอบคุณที่มา
จริงเหรอ
ทวิตเตอร์ใช่ไหม
ขอบคุณ
จริงเหรอ
ที่ตัดรูปทุกคนออกใช่ไหม
ขอให้ได้เจอกันบ่อยๆนะฮะ
ขอบคุณที่มีพี่อิน
คนนี้นี่เอง คนนี้นี่เองขอบคุณ
อุ้ยซึ้งอ่ะ
ตัดทุก
นะครับ
ซาซึ้ง
คนยกเว้น
ตัด
เลยอ่ะ
พี่เกด
ทุกคนดีนะไม่ตัดพี่ออกไปด้วย
ขอบคุณที่ได้เจอกันนะฮะเชื่อ
ขอบคุณที่ไม่ตัดนะครับขอบคุณครับ
เชื่อพี่ต่อ
ขอบคุณมากนะคะ